<laughs> สวัสดีนะจ๊ะ FC จ๋า มายามตรงวันนี้ โอ้โห โอ้ อาจารย์บิ้ว วันนี้ไม่มีอะไรเลย FC จ๋า โอ้โห อู้ หอย แม่เจ้า โอ้ย หอย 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 หอยอีกแล้ว อู้ โอ้ยเนาะ โอ้ย ทำไมมันมีแต่หอยเยอะแยะขนาดนี้ โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะ ปลาไม่หมานกับเขาเลย ได้แต่หอยนะจ๊ะ FC จ๋า หอย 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 หอยจ้า หอยจ้า ผู้ชายขายหอย ไม่ได้ขายหรอกหอยนะ มือบังกล้อง โอ้ย หอย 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 หอยจ้า หอย หอย หอยนะจ๊ะ หอย กู้หอยก่อน โอ้ย มันไปไม่ได้ ยกก่อน โทรศัพท์จะลงน้ำหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย ชีวิตฉันมีแต่หอยพาไป จะเดินหนใดมีหอยนำ มันใช่ไหม โอ้ย ฉัน เจริญพรญาติโยม อู้ อู้ แม่เจ้า หัวใจจะวาย เฮ้ย เฮ้ย ฉันตื่นเต้นได้ยังไง ทำไมฉันหมานแต่หอยเยอะแยะขนาดนี้ CFFC จ๋า อาจารย์บิ้ว อาจารย์บิ้ว อาจารย์ไม่มีปลาให้ฉันเลย อาจารย์บิ้ว พี่จ๋าเป็นกระสอบเลย มีทั้งหอยหอม หอยเชอรี่ หอยอันนี้ หอยอันนั้น อาจารย์บิ้วจะจับเลียให้หมดเลย เออ FC จ๋า อาจารย์บิ้วหมานหอย อุ้ย จะแบกกลับบ้านไหวไหมเนี่ย ใหญ่กว่าถุงแล้วหอยฉัน หันชอย หอย วันนี้พี่จะมาจากกรุงเทพ เดี๋ยวอาจารย์บิ้วจะเอาไปล่อ เอาไปหลอกพี่ว่าเราได้ปลามาเต็มถุงเลย FC จ๋า อาจารย์บิ้วได้หอยกระสอบหนึ่ง เจริญพรโยมญาติญาติโยมทั้งหลาย ไอ้นี่มันไม่ใช่หอยเชอรี่นะจ๊ะ FC จ๋า เอ้ย นี่มันคือหอยหอม หอยอะไรนะ พี่เขาบอกว่าหอยหวานญี่ปุ่น โอ้ สุดยอด สุดยอดแห่งหอยหวานญี่ปุ่น สุดจัด โอเคนะจ๊ะ FC จ๋า <laughs> อาจารย์บิ้วหมานหอย